อีก 15 นาทีครับเรา
ที่บอลลูนเบรกฝั่งตรงข้ามเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นกด
เดี๋ยวนี้เราจะไปเที่ยวเชียงใหม่กัน เราจะไปงาน Meet and Greet Night Match งานพี่หนุ่ยจัด เดี๋ยวเดินทางกันไป สายละ
รถจุดิตที่จะไปเชียงใหม่ครับ ออกได้เลยครับ ตอนนี้สายแล้วครับผม
ก็นี่จะเป็นบรรยากาศของนักกีฬาที่กำลังเตรียมตัวนะครับรายการนี้จะมีทั้งมือเก่าและมือใหม่นะ มีทั้งมือใหม่คือแบบมือใหม่ที่เช่าปืนเล่นเลย ไม่เคยเล่นเลย กับ ก็จะมีพวกทีมที่เป็นทีมแข่งของสนามบ้างในบางคนไม่เยอะนะเดี๋ยวพาเดินเล่นข้างในกัน
มันหันกระแดงอ่ะ
เนี่ย สวัสดีครับ ปกติเล่นที่เดอะฟ็อกอยู่แล้วไหมครับ
เล่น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 แต่พี่เล่นแนว military
อ๋อก็เลย
เล่นเล่นสนามด้านใน
มาลองเล่นบอลลูนดูบ้าง
อ๋อเคยเล่นเนี่ย
วันนี้ลงไหมพี่
อ๋อวันนี้ไม่ได้ลง
ไม่ได้ลงสังเกตการณ์อย่างเดียว
สังเกตการณ์ก่อน
มีพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่ก็พร้อมแล้ว
เติมพลังเสืออยู่ เติมพลังเสือเติมพลังเสือ
โอเคครับเดี๋ยวขอบคุณครับพี่ครับ
ครับผม
ไป เฮ้ย สวัสดีครับนี่มาจากจังหวัดอะไรครับเนี่ยมาจากที่ไหนครับเนี่ย
อีสานอีสาน
อีสานอ๋อจังหวัดอะไรครับเนี่ย
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์อ๋อไปหาพ่อครับไปครับ อันนี้ทีมแข่งเดอะฟ็อก
เฮ้ยแต่พี่จำได้เว้ยชื่นใจว่ะ
จำได้ดิ
ชื่นใจว่ะ
อันนี้เป็น บูธพี่หนุ่ยที่จะเอาปืนเอาพวกอุปกรณ์ taser ปืนเช่า เนี่ยอย่างเงี้ยใครไม่มีตังค์ใครไม่มีปืนเข้ามาเช่าพี่หนุ่ยได้นั่น บักชีลาด แก๊งเกม Ready or Not ของเราเอง
ยิงกรรมการผมจับหน้าเหี้ยหวย
สวัสดีครับชีลาด
ยิ่งแตก
นี่รับบทกรรมการเป็นกรรมการ
รับบทเป็นกรรมการครับ
หายไปคนในปูไปไหน
เออมันทำงานพี่มันตามมา ดึกๆมา
ออกมาใช่ไหม เดี๋ยวรอเที่ยง
ดึกๆมาแดกอย่างเดียว
ไป รอเที่ยงทำมาเอ้ยลองคุณยนต์ช่างยนต์บีบีกันลำปางมาเดี๋ยวสักพัก
ไม่อยู่เหรอ
มาเดี๋ยวพาไปเล่นดูในสนามดีกว่าไป
อ้าวเหรอ
สนามก็จะมีสองฝั่งคือเบสของแต่ละฝั่งเกมในการเล่นก็คือ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งวิ่งมาแตะเบสอีกฝั่งหนึ่ง ถือว่าเกมจบ เท่านั้นเองแล้วก็ยิงกันให้ตาย แค่นั้นไม่มีอะไร สนามรูปแบบตัวนี้เป็นบอลลูน จะ ไม่เหมือนบังเกอร์ทั่วไปจะเป็นบอลลูนเป็นสนามของเพนบอลน่ะ แต่ว่าเขาก็ adapt ให้มาเป็นเล่นกับบีบีกันได้ ก็อย่างพวก บอลลูนแต่ลูกก็จะมีชื่อเรียกของแต่ละทีมที่ไม่เหมือนกัน ก็อยู่ที่เราจะ ตั้งว่าให้มันเป็นอะไรเป็นกลวยเป็น อะไรก็ ทีมมันอื่นเขาก็จะมา นัดแนะกันเรื่องสนามเรื่อง บอลลูนแนวทางการขึ้นอะไรเงี้ย ประมาณนั้นมาครับคุณกรรมการมาอีกแล้วครับเนี่ย
มาดูข้างใน
อยากออกบ่อยนะคุณเนี่ยอยากออกความบ่อยใช่ไหม
ไม่
อยากดังนะเนี่ย
ไม่
ช่องอะไรช่องอะไรหันไปช่องอะไรช่องอะไร
ช่องอะไร
ช่องอะไรทำช่องอะไรอยู่
ช่องอะไรอ๋อช่องเชียงใหม่มันแคบครับ
ครับ ติดตามได้ครับที่ช่องผมเดี๋ยวขึ้นให้เหมือนเดิม
มันมีหลายอย่างอยู่ในนั้น
มีอะไรบ้างอย่างเช่น
ของเล่นเด็กในสมัยแบบตอนเด็กที่เราไม่เคยได้เล่นเพิ่งมาได้จับตอนนี้แหละ
อ๋อพอโตก็มีปัญญาเล่นก็เล่นแม่งให้คุ้มเลย
ใช่ตอนนี้ปัญญา มีปัญญาแล้ว เริ่มถึงแล้วตอนเนี้ยแต่ก็ขัดสนอยู่นิดนึง
ไป
บอกแล้วว่าเอาไปบุญมา
เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวแข่งกัน
ก็บอกแล้วว่าเอา
ที่อยู่ ที่บอลลูนเบรกฝั่งตรงข้ามเท่านั้นนะครับ
สปอนเซอร์เยอะเดี๋ยวส่วนสปอนเซอร์นะครับเดี๋ยวผมจะให้เจ๊ง
โชคไม่ดีจริงๆนะครับที่ไม่ได้ของรางวัลเพราะว่าของรางวัลเยอะมากเลย
มาโน ไม่ขวาอ่ะ ได้ขวาได้ขวา ซ้ายอยู่ไหนซ้ายอยู่ไหน ลูกกูลูกกู ลูกกู ซ้ายสุดพี่อยู่ซ้ายสุดซ้ายอยู่ซ้ายสุด
KF06 KF13 ครับประจำที่ที่ธงนะครับ KF02 KF09 นะครับ ประจำที่ที่
ได้ขวาได้ขวาได้ขวา มีการซ้าย ซ้ายอยู่ไหนบอกด้วย
TF04 นะครับ
มันมาแล้ว
TF06 ครับประจำที่
บักเที่ยงทำ
pit home นะครับส่วน TF04 ประจำที่
เดี๋ยวเราจะไปหามันกัน
pit away นะครับ
นี่เมื่อกี้เป็นไง โอเคไหม ไม่ได้ใช่ไหม โอเคเสมอไปแล้วเกมแรก มาหาเที่ยงทำ
TF06 ครับ คู่ต่อไปครับ standby ได้เลยนะครับ TF13 กับ TF11 ครับประจำที่ pit lane ได้เลยครับ
ไกลนะมึงอะ มึงหันมาคุยกับกูก่อนไอ้เหี้ย มึงยังไม่
ตอนแรกไม่เห็นพอเห็นปุ๊บ
คู่ต่อไปนะครับที่กำลังจะทำการแข่งขันณตอนนี้นะครับเป็น
หันไปทางนี้หัน
TF06 กับ TF04 ครับ
นี่พี่ยนต์บีบีกันลำปางครับ เป็นผู้สนับสนุนรายการ
TF13 TF11 นะครับประจำที่
เป็น
cockpit ได้เลยครับ
อะไรมีอะไรบ้างฮะมีอะไรมาให้บ้าง
มีใจครับ
TF13 อยู่ pit home นะครับส่วน TF11 อยู่ที่
ไม่ใช่มึงคุยกับกูก่อนนั้นเดี๋ยวค่อยคุยเอาลูกปืนครับลูกปืนลังมีลูกปืนมาลังหนึ่งครับสนับสนุนเลเซอร์ปะ
pit away
เลเซอร์ปะ
มีนิดหน่อย
นิดหน่อย
มีนิดหน่อยมีอุปกรณ์ให้พี่หนุ่ยนิดหน่อย
อ๋อ เมื่อก่อนเล่นอยู่ด้วยกันเดี๋ยวนี้หนีไปยิงปืน
ไม่สบาย
จริง สุขภาพไม่ดี
ไม่ค่อยสบายครับก็เลยต้องพักก่อน
ครับขอกำลังใจให้ช่างยนต์ได้ครับ ขอบคุณครับ
ไหนโชว์ดิ เจ็บไหมครับ ปกติเหรอ ไหนโชว์ให้กล้องดูหน่อย
พี่กล้าครับพี่ต้นกล้า TF12 ลงสนามเวลานี้ครับ
เก็บเลยไม่เก็บไว้ด้วย
ฮะ เมื่อกี้ไม่ได้ยิงเลยล็อกให้
อ๋อพี่นี่อ้อมไปใช่ไหม
พี่กับน้องเนี่ยทำอย่างเดียวเลย เอาคูณ250ลดลงอีกเหรอ มีใครให้น้อยเพิ่มมีใครให้น้อยกว่านี้ไหม อย่าไปซีเรียสพี่น้องนะครับ
TF13 ครับลงฝั่ง pit home เวลานี้นะครับ TF12 ครับลงฝั่ง pit away เวลานี้ครับ
คู่ที่2ชิงที่3นะครับ TF07 พบกับ TF11 ครับ คู่ชิงที่2ครับ TF03 พบกับ TF09 ครับ และที่1สาย A กับที่1สาย B ครับ TF04 พบกับ TF10 ครับ โอเคเตรียมตัวครับ
ของขนาดนี้ที่หนึ่งขนาดไหนครับ ไม่มีอะไรเสียแล้วครับตอนนี้
เล่นต่อพี่เล่นต่อ
แล้วก็เหยียบเส้น
วิ่งไปเหยียบเส้นได้อะ
เอาเว้ย
เดี๋ยวเรา
ไม่เห็นเส้นอ่ะโอ้
ยินดีกับที่หนึ่ง
เดี๋ยวเรามาคุยกับผู้จัดวันนี้นะครับ ว่าจุดประสงค์ของเขาที่จัดค่าทีมมั่วซั่วอย่างเงี้ย
ชิบหายไม่ว่า เอาหน้าไว้ก่อน จบปะ
จ้ะ ไม่มีจุดประสงค์อะไรเลย
ไม่มี
สปอนเซอร์สนับสนุนมีอะไรบ้างพี่
สปอนเซอร์สนับสนุน บีบีให้ข้อแล้วนะขายนะครับใจประชาชน3,000สปอนเซอร์เลเซอร์มา2ตัวบันเซ็ตสปอนเซอร์ ไอชุดแพท3ชุด แล้วก็ ไอครีมบำรุง ภายใน นี่อะไรวะ เอาบาลานซ์ สนับสนุนสปริงมา20เส้น M4 สนับสนุนลูกกระสุนบีบีมาให้
ฝากถึงพี่หน่อย
เดอะฟ็อก ฟรีสถานที่ NNPP
น้องเข้าบ้าน
เป็นต้นคิดงานแข่ง
แต่ไม่ออก
แต่ไปก๊อปเขามาอีก อะไรอะเนี่ย CSAP อ๋อ CSAP ของพี่เก่งพี่เก่งพี่เก่งอยู่ไหนพี่เก่ง มอบรองเท้าหนึ่งคู่ครับเบอร์ 42 ไม่รู้ใครได้ ไม่รู้ เอาเฉลี่ยเอาโอเค CA มอบกระเป๋าครับเป็นรางวัล แล้วก็มินิเลเซอร์พี่ต้นครับพี่ต้นมอบ ถ้วยนี่ถ้วยพวกนี้พี่ต้นสนับสนุนแล้วก็นี่นะครับ ผมไม่มีอะไรเลยแกว่งแต่หาวมากครับ
โอเค ขอบคุณพี่ด้วยครับที่จัดงานดีๆให้พวกเราได้เล่นกันวันนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันตอนแจกถ้วยรางวัลอีกที ก็จบไปแล้วนะครับกับการ เล่นหรือแข่งหรืออะไรสักอย่างอ่ะในงานวันนี้ ผลประกอบการวันนี้อุตรดิตถ์ได้ 2 3เข้าชิงที่หนึ่งอีกทีมหนึ่ง แต่ว่าที่หนึ่งแพ้ ก็โดยประกาศโดยรวมเป็น ไปอย่าง เป็นความสุขอะมีความสุข กีฬานักกีฬาทุกคนน่ารัก เล่นดูด้วยดูด้วย เอาไว้เดี๋ยว มีโอกาสไปแข่งคราวหน้าเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวกันต่อโอเคครับ
ทั้งหมดนี้